เหมือนมือใคร เป็นมือใคร
มาแม่
ไหน มานี่ กัสจังผลักไว้เนี่ยหมาจะไปดูแบแบมือ เดี๋ยวนะแบมือนะฮึบ เรามาดูฝั่งนี้ มือกัสจังโห
มือกระตังเยอะๆ
ใช่ มือกัสจังเยอะๆกัสจังกัสจังไปอยู่ฝั่งนู้น แป๊บนึงเดี๋ยวหมาผลักให้แป๊บนึง แป๊บนึงลูกแป๊บนึง แป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งดิ กัสจังอยู่นิ่งๆก่อน กัสจังอยู่นิ่งๆก่อน อ่าผลัก ผลักมาอะไร อีกที แล้วมาดูฝั่งนี้สิ มือกัสจังเต็มเลย เห็นเป็นมือไหม
ไหนมือ
เห็นมือยัง
ไหนมือ
โอ้